หลังจากโฟร์ท ณัฐวรรธน์นักแสดงหนุ่มจากค่าย GMMTV คว้ารางวัลหนุ่มวัยใสโดนใจแห่งปี 2023 ในงานประกาศผลรางวัล Kazz Awards 2024 แต่ติดภารกิจค่ะไม่สามารถมารับรางวัลด้วยตัวเองได้ ขณะที่บ้านเบสของโฟร์ทก็ได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีที่ศิลปินไม่ได้ไปร่วมงานดังกล่าว โดยระบุว่าจากที่โฟร์ทไม่ได้เข้าร่วมงานรับรางวัลงาน Kazz ในครั้งนี้ เนื่องจากในอีก 3 วันโฟร์ทต้องขึ้นคอนเสิร์ตและช่วงนี้เป็นช่วงซ้อมหนักขึ้น และเลิกดึกทุกวันทั้งยังมีผู้ร่วมขึ้นคอนเสิร์ตอีกหลายคน ทางทีมงานและผู้ใหญ่มองถึงความจำเป็นแล้ว ว่าน้องจะต้องอยู่ซ้อมคอนเสิร์ตร่วมกับศิลปินคนอื่นๆ เพื่อที่โชว์จะได้ออกมาสมบูรณ์แบบ ตามที่น้องได้ตั้งใจไว้ว่า อยากจะ performance โชว์ออกมาให้ดีที่สุด เพื่อให้แฟนๆประทับใจกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งถ้าหากน้องไปร่วมงานรับรางวัลในครั้งนี้ น้องก็จะต้องรีบไปรับรางวัล ไม่มีเวลาได้พบ หรือพูดคุยกับพี่ๆสื่อมวลชน เพื่อแสดงความรู้สึกต่อรางวัลที่ได้รับ เพราะมีคิวซ้อมคอนเสิร์ตต่อ อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อคิวการซ้อมคอนเสิร์ตที่ถูกวางไว้ในครั้งนี้อีกด้วย ขอบคุณค่ะ แต่กลับกลายเป็นดราม่าค่ะ เมื่อแฟนๆบางส่วนได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก โดยส่วนใหญ่มองว่าแฟนคลับได้ทุ่มโหวตในครั้งนี้ เพื่ออยากเห็นศิลปินไปรับรางวัลด้วยตัวเอง และผลก็ออกมาว่าศิลปินได้รับรางวัลนี้ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาทำไมทางค่ายถึงไม่สามารถ manage เวลาให้ศิลปินไปร่วมรับรางวัลได้ การที่อ้างว่าติดภารกิจมองว่าอยู่ที่การจัดการหรือไม่ พร้อมติดแฮชแท็ก GMM Treat Fourth Better และเรียกร้องให้ทางค่ายและผู้จัดการของศิลปิน ที่ศิลปินของตัวเองให้ดีกว่านี้อีกด้วยค่ะ ล่าสุดโฟร์ทค่ะได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน X ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า รับรู้แล้วนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ให้คุณค่าผมและสิ่งที่ผมทำหน้ารางวัลนี้ที่ทุกคนโหวตมีค่าสำหรับผมมากเลยนะครับ ใจผมไม่อยากให้เป็นดราม่าอะไรเลยครับ รู้สึกไม่ดีเลยที่เกิดอะไรแบบนี้ขึ้น เข้าใจมากเลยนะครับ ความรู้สึกของทุกคน รับฟังทุกความคิดเห็นเลยนะ อีกหนึ่งอย่างอยากให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นแบบให้เกียรติคนรอบตัวผมด้วยนะครับ ผิดพลาดหรือไม่ได้ผิดยังไงก็ตาม ขอโทษจริงๆนะครับทุกคน และขอขอบคุณอีกครั้งนะครับผม ขอบคุณทุกคนแบบทุกคนอีกครั้งมากเลยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีเจตนาที่ดีกับผมนะ และผมรับรู้และขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เห็นความสำคัญกับสิ่งที่ผมทำ